สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับดัชนีตัวเลขพารวยนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์หวยรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2563นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของเลขประชานิยมนั่นเองนะครับซึ่ง เขาให้เข้ามาแล้วนะครับ3งวดติดแล้วนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันถึงงวดที่4นะครับว่าเขาจะให้เลข เด่นตัวไหนมาบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะย้อนกลับไปดูนะครับ3งวดที่เขาให้เข้ามานะครับนั่นก็คือ งวดแรกนะครับนั่นก็คืองวดวันที่1มิถุนายน2563นะครับ เขาให้เด่นมานะครับก็จะมี1 4 8แล้วก็9นะครับ ชุด2ตัวนะครับให้มา20ชุดนะครับนั่นก็คือ12 13 15 16 17 42 43 45 46 47 82 83 85 86 87 92 93 95 96 97นะครับก็ เข้านะครับชุด2ตัวนะครับนั่นก็คือ42 24นะครับก็เข้าในส่วนของ เลขล่างนะครับ ก็ผ่านไป1งวดนะครับสำหรับงวดวันที่1มิถุนายน2563นะครับเราไปต่อกันงวดที่2นะครับนั่นก็คืองวดวันที่16มิถุนายน2563นะครับ เขาให้เด่นมานะครับก็จะมี0 2 6 7นะครับ ชุด2ตัวนะครับก็จะมี0 2 0 4 0 5 0 8 0 9 2 1 2 4 2 5 2 8 2 9 6 1 6 4 6 5 6 8 6 9 7 1 7 4 7 5 7 8แล้วก็79นะครับก็เข้าในส่วนของเลขล่างนะครับเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ6 4 4 6นะครับ ก็งวดที่2นะครับก็ไม่พลาดนะครับก็ยัง แม่นยำชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะครับเราไปต่อกันงวดที่3เลยครับ งวดประจำวันที่1กรกฎาคม2563นะครับเขาให้เด่นมานะครับก็จะมี1 3 5 9นะครับ ชุด2ตัวก็จะมี1 0 1 2 1 6 1 7 1 8 3 0 3 2 3 6 3 7 3 8 5 0 5 2 5 6 5 7 5 8 9 0 9 3 9 6 9 7 9 8นะครับก็ งวดวันล่าสุดนะครับงวดวันที่1กรกฎาคม2563นะครับให้เข้านะครับถูกทั้ง2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเลยนะครับนั่นก็คือ2ตัวบนก็จะเป็น58นะครับ2ตัวล่างก็จะเป็น3883นะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดนี้สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครมีเลขเด่นนะครับก็สามารถนำมาตัดเล่นได้เลยนะครับเรามาต่อกันที่งวดสุดท้ายนะครับนั่นก็คืองวดวันที่16กรกฎาคม2563นะครับ เลขประชานิยมนะครับให้เด่นมานะครับก็จะมี0 2 4 8นะครับ ชุด2ตัวนะครับก็ให้มา20ชุดเหมือนเดิมนะครับก็จะมี01 03 05 06 09 21 23 25 26 29 41 43 45 46 49 81 83 85 86 89นะครับ20ชุดนะครับถ้าใครมีเลขตัดแม่นๆนะครับก็สามารถนำมาตัด20ชุดนี้ได้เลยนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2563นี้นะครับก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งสำนักนะครับที่ให้เข้าต่อเนื่องนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้จะเป็นงวดที่4หรือเปล่านะครับที่จะเข้านะครับก็วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ